เรียกว่าเร้าใจทีเดียวครับท่านผู้ชม เสียเปรียบเรื่องหุ่นนิดนึงไม่เป็นไรโอ้ มาแล้วจ้า
เอาละเที่ยวนี้มาดูซิว่ารอบสิบหกทีมแปดคู่มาดูซิว่าตั๋วใบแรกในรอบแปดทีมระหว่างชัดชัยเจอกับวัชรินทร์ใครจะไปใครจะอยู่ครับระหว่างโตต้าเจโสธรเราเจริญเจอกับเกษตรรุ่งเรืองแทรกเตอร์แอนของใบใครจะไปใครจะอยู่ครับเที่ยวนี้ใครจะได้ตั๋วใบแรกมาดูกันต่างคนต่างหนักต่างคน
รอบบ่ายนะคะ การแข่งขันรอบบ่าย รอบแปดอ่าแปดทีมนะคะแปดทีมอันนี้
ประมาณเจ็ดแปดสองเดียวแต่ว่าวัชรินทร์บอกว่าไม่เป็นปัญหาหรอกอาจารย์เพราะว่าเที่ยวนี้มาใช้ความสามารถในสมองสองมือไล่บี้ตีตามมาติดเลยทีเดียวเลยจ้า
ดูช่วงภาคบ่ายท่านผู้ชมรอบที่หกทีมแน่ไม่ธรรมดานะครับติดน้ำมาแล้ว ดูดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโอ้โหว่ายังไงครับออกสีน้ำเงินโอ้โหลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วลุยแล้วท่านผู้ชมโอ้โหธรรมดาท่านผู้ชมดูว่าโอ้โหใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่เหมือนกันไอ้ที่ไม่โอ้โหไม่ธรรมดาเรียกว่าแสงทางโค้งทีเดียวเลยทีเดียวแบบนี้
เอาแห่ใจ
ไปนะครับผู้ชม โอ้โหเที่ยวแรกในภาคบ่ายในรอบสิบหกทีมท่านผู้ชมถือว่าสุดยอดเหมือนกัน สักครู่ฮะจะรอดูผล ตัวเลขจะออกมายังไงนะครับ ก็ไม่ธรรมดา
โอ้ยชัดใจเราคือยางผ่านทางเด้อ
เฮ้ยมา
โอ้ยของดีมีคุณภาพ นี่
โอ้โห
ยกโป้แถมก้อย
เฮ้ย ก็ธรรมดา
สุดยอดครับ ตอนนี้เวลา กำลังติ๊กตอก ติ๊กตอกนะครับรอบสิบหกทีมในกติกาเป็นยังไงหัวหน้าหมูสิบหกทีม
สงสารจะทีมค่า หนาเหมือนกันสำหรับทีม
เอาเลยเที่ยวนี้เรามาเปิดใจดูใช่ไหมคู่นี้มาดูที่ว่าเขาโทรไปที่สองในการมารับที่เจ้าแห่งความเร็วในการคูโบต้าขันทีใช้ของด้วยทั่วไทยต่างคนต่างเหยียบต่างคนต่าง
นี่เป็นรอบบ่ายนะคะ รอบบ่าย
มาดูซิว่า
ผ่านไปคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองค่ะนี่คู่ที่สอง
ราชาแทรกเตอร์พี่น้องจากอำนาจเจริญเจอใครไม่เจอนะมาเจอกับเกียรติศักดิ์บุญหาโตโยต้ายโสธรเราเจริญใส่กันมาที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วแบบเที่ยวนี้เข้ารอบแปดทีมขอสู้ตายถวายแหวนเลยทีเดียวเหยียบแรงแสงหนักๆเหยียบแรงแสงหนักๆจนฝุ่นทะลักแตกกระสานฟางเสร็จเลยทีเดียวเลย
กองเชียร์ก็ไม่กลัวแดดเลยค่ะ
ดูดีๆก็ต้องผู้ชมต่างคนต่างใส่ระเบิดเถิดเทิงมาทีเดียวตีหนักไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชม
ของตัวเจริญกันครับกับคูโบต้าที่ใจผมลุยทั่วไทยแม่เข้าเกียร์หนึ่งหนึ่งเกียร์ถอยเกียร์พิเศษครับผู้ชมไม่ต้องจุกยศก็ถอยได้โอ้ยสุดยอดครับคูโบต้าที่ใจดูดีๆครับท่านผู้ชม
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วฝีมือฉกาจฉกรรจ์ทีเดียวร่องน้ำไม่ร่องน้ำไม่ใช่ร่องน้ำไปแล้วร่องฝุ่นโอ้โหสีน้ำเงินเผชิญหน้ากันเที่ยวนี้ไม่กล้าสบหน้าสบตาเพราะกลัวโดนใส่กลัวโดนของแม่ยืดไปยืดไปยืดพยายามมาพยายามดีมาพยายามดีมาสุดท้ายก็
รัวเข้าเส้นชัย ดูเที่ยวนี้ก็บุรีรัมย์เจอกับมุกดาหารพยัคฆ์ร้ายจากลุ่มน้ำโขงเจอกับลุ่มน้ำมูลใส่กันละพี่น้องเลยระหว่างสันจินดาสีลูกวิ่งสีน้ำเงินกับเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับลูกวิ่งสีแดงแรงฤทธิ์ธนกิจวงแสงเอาละไว้ตอนนี้ตั๋วใบที่สามจะเป็นของใครต่างฝ่ายต่างไม่ยอมไม่มีคำว่าปฏิบัติไม่ยอมขวางไปแล้วต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างแข็งต่างคนต่างเหยียบต่างคนต่างต่างคนต่างหนีชิงไหวชิงพริบชิงบักชิงเหลี่ยมหนึ่งสมองสองมือจะเป็นใครมาดูกันจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเที่ยวนี้คูโบต้าเจริญชัยกับคูโบต้าเอาเลยเว้ยเมซีนี่ผมเมซีแล้วนี่โอ้ยไม่ธรรมดาท่านผู้ชมใส่กันมาเป็นจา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 นใครจะดูใครจะไปจับตาดูดีๆท่านผู้ชมเข้าสู่ซิกแซกสลับฟันปลาแล้วตอนนี้เอาเจ้าเว้ยจะมาถึงโดนแล้วตอนนี้ดูดีๆก็ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม
เอาละท่านผู้ชมก็ถือว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ชิงดำชิงดีจริงเด่นสู้กันถึงดีกาทีเดียวเอาแล้วเราก็ไม่ต้องดูเรื่องเวลาแล้วจะตีโค้งเอาโค้งพร้อมกันโอ้ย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  หรือว่าเสียลงคะแนนสุดท้ายก็
รัวเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เอาแล้ว งานเข้าหัวหน้าหมูแล้ว
เออ
รักพี่เสียดายน้องจะเอาทั้งสองท่าดองก็ไม่พอถ้าจะรีท่ารอคนอื่นก็ไปกินก่อนแล้วหัวหน้ายักษ์
เออ
มาดูกันครับเที่ยวนี้จะเอายังไงดีหนอ
ครับผม
แม่ ถ้าเป็นภาษาเรืออาจารย์เขาบอกว่าเส้นแดงผ่าแปด
ใช่
เส้นแดงผ่าแปดมาดู
ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ทางจุดปล่อยครับแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ
เหยียบหนักๆเหยียบหนักๆเหยียบแรงแซงมาแล้ว
เอาเว้ยดูดีๆก็ต้องผู้ชมคูโบต้ากับที่ใช่หอมลุยทั่วไทยแม่ก็ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมเก่งบวกเก่งมาอีกแล้วครับคู่นี้ดูยังไงก็คู่กี้สูสีเข้ามาล็อกลึกๆยังดูไม่ออกยังไม่ถูกว่าจะยืน
กองเชียร์อย่างมันค่ะอย่างมัน
เสียดาย เสียดายจริงๆไม่รู้ว่าเสียดายอะไรไม่รู้ เออ เออสุดยอดเลยครับ พี่น้องจาก อำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารบุรีรัมย์สุรินทร์และก็ศรีสะเกษ ครับเจ็ดจังหวัดสิบบริษัทครับขอชื่นชมและยินดีด้วยนะครับพวกนายแน่มากขอชื่นชมและยินดีด้วยซึ่งเป็นสนาม
ถือว่าไม่ธรรมดานะผู้ชมฝุ่นตลบอบอวนกันสนามตัวชนตัวชนตัวลืมไปไม่ธรรมดาแล้วต่างคนต่างก้าวหาต่างกันพยายามใช้สติปัญญาไหวพริบใจเย็นๆใจนิ่งๆเอาแล้วดูจะซิ่งที่อยู่หรือไม่พยายามเบียดดิ้นพยายามเบียดขึ้นมาพยายามเบียดขึ้นมาเอาแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวพอกันตีโค้งกันโอ้โหไม่ไหวแล้วหัวใจจะวายเบียดตลบโอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
ทุกสิ่งอย่างครับประจักษ์แก่สาย